กระทูผีพันทิพย์สิ่งที่ตามมาหลังการทำแท้ง เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ของคนที่เรารู้จัก เพราะทำงานอยู่ด้วยกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหกปีที่แล้ว แนน เป็นสาวสวยหน้าตาดีแถมโสด มักจะมีผู้ชายเข้ามารุมล้อมตอมไตอยู่เสมอ เรียกได้ว่ามีคนมาจีบแนนตลอดไม่ขาดสาย เราไม่ค่อยสนิทกับแนนนะคะ แต่มีคุยกันบ้างในเวลางาน แนนสนิทกับพี่จ๋า ซึ่งพี่จ๋าก็คือรุ่นพี่ที่เราสนิทมากอยู่แล้ว เลยทำให้ได้มาเจอกับแนน เราจะเล่าในส่วนของแนนก่อนนะคะ พอแนนทำงานไปได้สักระยะ แนนก็ได้คบกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อ เอก ซึ่งทำงานอยู่ที่เดียวกันแต่คนละแผนก เอกกับแนนเริ่มคบกัน จนไปอยู่ด้วยกัน แต่สุดท้ายก็ไปกันไม่รอด เพราะแนนจับได้ว่าเอกมีครอบครัวอยู่แล้วแต่อยู่ที่ต่างจังหวัด แนนจึงขอแยกทางกับเอกแต่แนนไม่รู้เลยว่าตนนั้นได้ท้องกับเอก ก่อนหน้าจะเลิกกัน พอผ่านเดือนหนึ่งประจำเดือนไม่มา แนนจึงไปตรวจแล้วก็พบว่าเธอท้องจริงๆ พอแนนไปคุยกับเอกเรื่องท้อง เอกก็พูดเหมือนไม่รับผิดชอบหาว่าแนนไปนอนกับใครมา หรือเปล่า แนนเสียใจมาก และคิดว่าถึงเก็บไว้ผู้ชายก็ไม่คิดจะรับผิดชอบอยู่ดี จนมาวันหนึ่ง แนนเดินเข้ามาปรึกษาปัญหาชีวิตกับพี่จ๋า ซึ่งตอนนั้นเรากับพี่จ๋ากำลังพักทานมื้อเที่ยงกันอยู่ แนน พี่จ๋ามีอะไรจะคุยด้วยหน่อย พี่จ๋า ว่าไงแนน พูดมาเลย แนน แนนท้องกับเอก ทำยังไงดี แนนเลิกกับมันไปแล้วด้วย แนนพูดทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ตอนนั้นเราก็นั่งฟังอยู่ด้วยกันข้างๆพี่จ๋า พี่จ๋า ยังไงมันก็ต้องรับผิดชอบ เดี๋ยวพี่ไปคุยเอง แนน แนนคุยแล้ว เขาไม่เชื่อว่าแนนท้องกับเขา พี่จ๋า แล้วแกจะทำยังไงล่ะ แนน มันก็มีอยู่ทางเดียวแหละพี่ ต้องเอาออก ตอนนั้นเราก็อึ้งกับคำตอบของแนน เราเลยเผลอพูดออกไปว่า อย่าทำเลยมันบาป แนนก็มองหน้ากับพี่จ๋าเหมือนครุ่นคิดว่าจะทำดีไหม พอหลังจากอาทิตย์หนึ่งผ่านไป เราก็สังเกตว่าพี่จ๋ากับแนนไม่มาทำงาน ก็คิดว่าอาจจะลาหยุดธุระ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องหยุดพร้อมกัน หลังจากหายไป สองถึงสาม วัน ทั้งสองก็โผล่มาทำงานตามปกติ แนนมีท่าทางซูบโทรมเหมือนคนไม่ได้นอน ขอบตาดำคล้ำ ส่วนพี่จ๋าก็มีท่าทางคอยหลบตาเราตลอด เหมือนรู้อะไรกันแค่สองคนกับแนนแต่ไม่พูดไม่จา ทักทายเหมือนปกติแต่จะไม่พูดมากเหมือนทุกครั้ง เราสังเกตว่าแนนทำหน้าเครียดตลอดเวลา เลยเข้าไปถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม แนนก็ส่ายหัว พอถึงช่วงพักเที่ยง เราก็ชวนพี่จ๋ากับแนนไปกินข้าวด้วยกันตามปกติ แต่แนนไม่มาด้วยบอกขออยู่คนเดียวสักพัก พอนั่งนั่งกินข้าวกันอยู่ เราก็ถามพี่จ๋าว่าหายไปไหนมาตั้งสามวัน ไปเที่ยวกันเหรอ ไปไหนก็ไม่บอกกันบ้างเลย แถมยังมาหยุดพร้อมกันอีก พี่จ๋าก็นิ่งๆไปสักพัก นางก็พูดเบาๆขึ้นมาว่าอย่าไปบอกใครนะ พี่พาไอ้แนนไปเอาเด็กออกมาเราก็แบบหอตรีสระอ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 า ทำไมทำงี้ มันบาปมากเลยนะเว้ยฆ่าคนอะ พี่จ๋าก็พูดจะให้ทำไง ไอ้แนนมันขอร้องพี่ มันร้องไห้จะเป็นจะตาย อีกอย่างมันไม่เหลือใครแล้ว ถ้ามันเลี้ยงลูกใครจะเลี้ยงมัน ญาติพี่น้องมันก็ไม่มีตอนนั้นเราพูดไม่ออก แต่ก็ไม่รู้จะต้องพูดอะไรเหมือนกัน เพราะไม่ใช่เรื่องของเรา ทีนี้เราจะเล่าในส่วนของพี่จ๋า พี่จ๋าแกก็เล่าให้ฟังว่า ในวันนั้นที่แนนบอกว่าท้องกับเอก พอเลิกงานแนนก็มาคร่ำครวญ ขอให้พี่จ๋าลาหยุดเพื่อพาไปหาที่ทำแท้ง ตอนแรกพี่จ๋าไม่อยากยุ่ง กลัวเหมือนกันแต่มันก็จำใจ เพราะถือว่าแนนเป็นน้องที่สนิทมากเหมือนกัน พอเช้ามาอีกวันที่หยุดงานไป แกได้โทรหารุ่นพี่คนหนึ่งที่รู้จักยาที่ทำแท้ง บอกก่อนว่าฟังพี่จ๋าเล่าไปก็สะอิดสะเอียนไป เพราะนี่คือการทำแท้งด้วยตัวของแนนเอง ไม่ได้มีการไปทำที่คลินิกแต่อย่างใด พี่จ๋าแกก็โทรหาคนชื่อ กุ้ง เป็นแม่ค้าขายส้มตำด้วยจ้า ก็โทรปรึกษากัน คนชื่อกุ้งบอกว่ายานี้ต้องไปเอาจากราชบุรี ขอค่ารถ สี่พัน บาท มันคือยายาซอสแบบเม็ดที่รุนแรงมาก หลังจากนั้นแนนก็ตกลงโอนเงินให้พี่กุ้งที่เป็นแม่ค้าส้มตำ ตกเย็นพี่กุ้งก็วิ่งรถไปกับสามีเพื่อไปเอายานี้มาให้ พี่กุ้งบอกถ้าไม่สนิทกับพี่จ๋าบอกเลยไม่ไปเอาให้ พอเช้ามาอีกวัน พี่จ๋าก็พาแนนไปเอายากับพี่กุ้งแล้วบอกวิธีสอดยา โดยเราจะเล่าจากคำที่พี่กุ้งเป็นคนพูดกับแนน และพี่จ๋านะคะ ซึ่งพี่จ๋าก็เล่าให้เราฟังอีกทีนี่แหละ สอดยาเม็ดแรกก่อน จะมีอาการอ้วกออกมามาก จะเริ่มปวดท้อง พอหนึ่งชั่วโมงผ่านไปให้สอดยาเม็ดที่สอง สอดลึกๆให้ถึงมดลูก ถ้ามีอาการปวดท้องมากก็ต้องทนห้ามลุก เพราะจะตกเลือดอาจเสียชีวิตได้ เราฟังคำนี้คือขนลุก เหมือนคนชื่อพี่กุ้งเคยทำมาก่อน พี่จ๋าก็เล่าต่อว่า แกอยู่เป็นเพื่อนแนน พอแนนสอดยาเข้าไปทางช่องคลอดก็ปล่อยให้แนนนอนรอ จนแนนเริ่มมีอาการสะอิดสะเอียนเหมือนจะอ้วก กินได้แต่น้ำกับเหล้าขาวผสมยาทำใจที่ช่วยเร่งให้ขับออกมา พอผ่านไปได้ชั่วโมงนิดๆแนนก็สอดยาเม็ดที่สอง ยาเม็ดที่สองจะข้นมาก และรุนแรงมาก พี่จ๋าบอกว่าแนนร้องเหมือนคนจะคลอดลูก เจ็บปวดทุรนทุราย จนในที่สุดก็ปาเข้าไปสี่ชั่วโมง เลือดก็ออกมาเป็นลิ่มก้อนดำๆที่เหมือนกำลังสร้างเนื้อเยื่อเด็ก พี่จ๋าเล่าว่าแนนร้องไห้ไม่หยุด พี่จ๋าก็คอยดูแลแนนอยู่ข้างๆคอยพูดจับปลอบประโลม คอยเช็ดตัว เอาข้าวเอาน้ำมาป้อนให้แนนกิน หลังจากทำแท้งเสร็จ แนนก็เล่าให้พี่จ๋าฟังว่าพี่จ๋ารู้ไหม ก่อนที่หนูจะรู้ว่าหนูท้อง หนูฝันเห็นลุงใส่ชุดเหมือนพวกพราหมณ์ นุ่งขาวทั้งตัว ถือไม้เท้า เดินเข้ามาหาหนูเอาทองมาใส่ให้ที่ข้อมือด้วย หลังจากนั้นหนูเลยรู้ว่าหนูท้อง พี่จ๋าก็ไม่พูดอะไร ได้แต่บอกว่ามันผ่านไปแล้ว ต่อไปนี้จะคบใครอย่าปล่อยตัวอีก ไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้ พอผ่านไปสามวัน ทั้งสองถึงมาทำงานได้ตามปกติ โดยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาหลังจากการทำแท้งมันไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะสิ เพราะขนาดเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นแค่คนที่รับรู้เรื่องราวทั้งหมดยังพลอยโดนไปด้วย ผ่านไปได้สักประมาณสองอาทิตย์หลังจากที่แนนทำแท้ง มีอยู่คืนหนึ่งที่เราเหนื่อยล้ามากจากการทำงาน เราอาบน้ำและหลับยาว เราฝันค่ะ ฝันที่ไม่เหมือนความฝันเพราะมันดูจริงไปหมด เราฝันเห็นเด็กผู้หญิงตัวดำๆร้องไห้ว่า หิวนม หิวนม ร้องดังอ้อแอ ในฝันเราก็สงสารเขานะคะ แต่ไม่ได้คิดหรอกว่าเด็กที่ฝันถึงจะเป็นไม้ไต่กูพอผลงานวันเกิดคืนนั้นไป เช้าวันต่อมา พี่จ๋าก็ขอให้แนนไปวัดกับแกเพื่อไปทำบุญ ซึ่งมีพี่มดไปด้วย ก็พากันไปทำสังฆทาน ตอนแรกพี่จ๋าก็ชวนเราไปด้วย แต่เมื่อคืนวันเกิดพี่จ๋าเราแทบไม่ได้พักผ่อน เลยขอหยุดอยู่บ้าน มาอีกวันก็มาทำงานตามปกติค่ะ ก็เจอหน้าพี่จ๋าทักทายตามปกติ แต่วันนี้แนนไม่มาเพราะเป็นวันหยุด พี่จ๋าก็ลากตัวเราเข้าไปเมาเหมือนอย่างเคย พี่จ๋า นี่พี่มีอะไรจะเล่าให้ฟัง เมื่อวานไปทำบุญเสร็จก็ไปต่อบ้านแม่ไอ้มด ไปถึงแม่มันที่เป็นร่างทรงทักไอ้แนนก่อนเลย เรา เขาทักว่ายังไงพี่ พี่จ๋า เขาบอกว่าเด็กคนนี้มันแรงมาก อยากเกิดแต่ไม่ได้เกิด มันไม่ได้ตามแค่แม่มันหรอก มันตามพ่อมันด้วย เดี๋ยวก็รู้เอง พี่ฟังแบบนี้ขนลุกเลยว่า เรา แล้วเขาว่ายังไงต่อพี่ พี่จ๋า เขาพูดกับอีแนนจบแล้วหันมองมาทางพี่ บอกว่ากรรมใดใครเป็นคนก่อต้องชดใช้นะ ทุกคนที่เกี่ยวข้อง พี่จ๋าพูดแล้วก็เหมือนแกจะเครียดเครียดแกก็บอกว่าทำไมต้องเป็นพี่ด้วยวะ ไม่น่าเข้าไปยุ่งเลยเราฟังแบบนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน ได้แต่บอกว่าให้มันกันพาไปทำบุญ เพราะเรื่องมันก็เกิดไปแล้ว ทีนี้มาฟังในส่วนของแนนบ้างนะคะ เราได้ยินมาจากพี่จ๋าว่าแนนได้เจอกับเอกอีกครั้ง แต่เอกดูไม่เหมือนเดิม หน้าตาหมองคล้ำเหมือนขนอดหลับอดนอน เอกมาถามแนนว่าแล้วลูกในท้องจะดูแลยังไง ซึ่งเอกมาถามในตอนที่มันสายไปแล้ว เพราะแนนได้เอาออกตั้งแต่เดือนก่อนแล้ว เอกรู้ถึงกับตกใจ แล้วถามแนนว่าเรื่องจริงเหรอ แนนก็ไม่พูดอะไร เอกเลยบอกว่าอนไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าฝัน หรือเปล่า เพราะมีเด็กมากระโดดบนหน้าออกหลายคืนจนนอนหลับไม่ได้ บางทีเอกเลิกงานกลับมาดึกๆพอจะเข้าบ้านก็เห็นเงาเด็กตัวดำๆไปนั่งคุยดินกินทรายอยู่ตรงทางเข้าหน้าบ้าน จนบางทีเอกต้องมอมเหล้าตัวเองเพื่อให้หลับไป แนนเล่าอีกว่าเอกมีอาการเดินหลังค่อมผิดปกติไม่มีบุคลิกของคนเดิมเลยถามเอกว่าหลังเป็นอะไรเอกบอกว่ามันหนักที่ข้างหลังหนังมากตรงช่วงบ่ายืนตรงๆไม่ได้พอได้ยินเรื่องของแนนกับเอกผ่านปากพี่จ๋าที่เล่าให้ฟังเรารู้สึกถึงคำว่าเวรกรรมได้เลยใครทำอะไรกับใครไว้เขาย่อมต้องจำและกลับมาเอาคืนเรื่องราวดูเหมือนจะผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นการทำงานของแนนและพี่จ๋าดูเป็นปกติเหมือนทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งแนนมาเล่าให้เราฟังด้วยตัวเองว่าตอนนี้เอกเดินไม่ได้เหมือนจะเป็นโรคกระดูกสันหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาทอะไรสักอย่างเราก็ไม่แน่ใจซึ่งแนนบอกว่าหรือนี่จะเป็นสิ่งที่ร่างทรงแม่ของพี่มดได้บอกเอาไว้บางทีอาจจะเป็นดวงจิตของเด็กน้อยที่คอยตามราวีชีวิตของเอกให้วิบัติอย่างเช่นตอนนี้แนนยังเล่าอีกว่าตอนนี้แนนได้คบกับผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าและดูเหมือนจะพร้อมทุกอย่างไม่มีภาระติดพันใดๆแก่ชื่อพี่วุฒิอายุห่างกับแนนหลายทศวรรษเวลาที่พี่วุฒิคุยโทรศัพท์กับแนนพี่วุฒิมักจะได้ยินเสียงเด็กร้องผ่านเข้ามาในมือถือบ่อยๆและมักจะถามแนนว่าที่นั่นมีเด็กอยู่ด้วยเหรอร้องเสียงดังมากแนนรู้สึกกลัวทุกครั้งแต่แนนก็รู้สึกในความผิดของตนและมันคอยไปทำบุญตลอดไม่ขาดสายแนนเล่าอีกว่าเคยไปจัดธูปที่บ้านพี่จ๋าปักลงดินพร้อมกับร้องไห้ออกมาแล้วพูดในใจว่าถ้าดวงวิญญาณหนูมีบุญมากพอขอให้มาเกิดกับแม่อีกในชาตินี้หากครั้งนี้แม่มีลูกได้จะขอให้หนูได้มาเกิดมาอยู่ด้วยกันนี่คือสิ่งที่แนนเล่าให้ฟังจากปากแนนเองทุกวันนี้แนนมีลูกด้วยกันกับพี่วุฒิสองคนค่ะคนโทนี่ดื้อมากดื้อรั้นสุดๆและแนนเชื่อว่าคนโตคือลูกของแนนที่เสียไปจากการทำแท้งแล้วมาเกิดใหม่สิ่งที่แนนได้ทำลงไปเขารู้สึกแย่รู้สึกผิดมาตลอดนะคะคอยทำบุญให้ตลอดบวชชีพราหมณ์ก็ทำเหมือนแนนทำเพื่อไถ่บาปในสิ่งที่เคยผิดพลาดไปเราเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากทำเรื่องผิดพลาดแบบนี้ขออุทิศบุญกุศลให้กับหลานตัวน้อยไม่รู้ว่าได้เกิดหรือยังหรืออาจจะมาเกิดเป็นลูกชายคนโตของแนนในขณะนี้ก็ได้กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองไม่ช้าก็เร็วไม่วันนี้ก็วันหน้าไม่ชาติหน้าก็ชาตินี้ยังคงเชื่ออยู่เสมอว่าเวรกรรมมีจริงทีนี้เราจะเล่าในส่วนของพี่จ๋าบ้างว่าหลังจากนี้จะได้รับผลกรรมอย่างไร พี่จ๋าเนี่ยดูเหมือนจะเป็นคนที่โดนมากสุดอย่างที่เล่าไปในตอนแรกว่าคนที่ข้องเกี่ยวกับการทำแท้งมักจะมีเหตุเป็นไปทุกรายบางคนอาจถึงขั้นเสียชีวิตเพราะไปยุ่งกับกรรมของผู้อื่นแต่สำหรับเรื่องของพี่จ๋านั้นไม่รู้ว่าหนักไหม เพราะแกก็เป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้การทำแท้งมันเกิดขึ้น อันที่จริงพี่จ๋าเลือกที่จะปฏิเสธไปก็ได้ แต่กลับไปชักนำให้เขาเอาเด็กออก ด้วยการไปติดต่อให้คนรู้จักหาซื้อยาทำแท้งให้ นี่คือกรรมหนักที่ไม่ต่างจากตัวผู้ที่ทำแท้งเองสักเท่าไหร่ เริ่มเล่าเลยนะคะ หลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไปหนึ่งปี พี่จ๋าก็ได้ออกจากงาน ไปประกอบธุรกิจงานกลางคืน นั่นคือร้านอาหารเล็กๆกึ่งร้านเหล้า ช่วงนั้นดูเหมือนแกจะปังไปเสียทุกเรื่อง บูมขั้นสุด ทั้งเงิน ทั้งงาน ชีวิตดูดีไปหมด แต่ตัวเราก็ยังทำงานที่เดิมนะคะ แต่ก็จะไปมาหาสู่แกตลอดในทุกครั้งที่มีเวลาว่าง ช่วงนั้นเหมือนจะเป็นช่วงขาขึ้นของแกเลยทีเดียว มีแฟนเด็ก มีเงินออกรถกระบะ มีเงินเก็บมากกว่าตอนทำงานเป็นแค่ลูกจ้าง ดูเหมือนจะทำให้พี่จ๋าลืมเรื่องทุกอย่างที่มันเพิ่งผ่านไปได้แค่ปีเดียว ส่วนแนนก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของตัวเอง ซึ่งเราไม่ค่อยได้ติดต่อกันแล้ว อีกอย่างตัวเราไม่ค่อยสนิทกับแนนเท่าไหร่ จึงไม่ค่อยได้คุยกัน จะสนิทกับพี่จ๋ามากกว่า ชีวิตพี่จ๋าดูดีไปหมด จนเมื่อกลางปี พอสุข สองห้าหกศูนย์ พี่จ๋าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องที่ผิดกฎหมาย มีตำรวจมาล่อซื้อที่ร้านอาหารของแก ตำรวจยกตัวแกไปโรงพัก สุดท้ายขึ้นโรงขึ้นศาล ต่อสู้กันอย่างถึงที่สุด เงินเก็บในบัญชีที่ได้มาจากการประกอบธุรกิจร้านอาหาร และแอบทำธุรกิจเถื่อนด้วย ก็นำเอามาใช้จ้างทนายในศาล แต่ในที่สุดจนแล้วจนรอดก็แพ้คดีความ เสียเงินเสียทอง ของทุกอย่างที่แกเคยมีทั้งบ้าน รถ ร้านอาหาร อุปกรณ์ สิ่งของทุกอย่างที่หามาแทบตายก็มลายหายไปกับตา บ้านโดนยึด แฟนเด็กทิ้งแล้วเอารถพี่จ๋าหนีไปอยู่กับคนใหม่ ร้านค้าก็ถูกพวกคนรูด